คนนี้ชื่ออะไรนะ
พี่โช
พี่โช
โช
เอาโชว์หรือเอาไง
อันนี้โชอันนี้โจแต่เคยมีคนเรียกว่าพี่โตด้วย
พี่โต
น่ารักนะ
คือเราเป็นลูกศิษย์อาจารย์โตหรือเปล่า
หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตจ้า ผม
ตกลงเขาสรุปชื่อ
ชื่อโต ชื่อพี่โซ
เอ
เออ
แล้ววันที่29นี้เราจะได้เจอกันไหม
เจอกันแน่นอน
เจอกันที่งาน Final EP
เออ
เออ
แต่ถ้าเกิดไม่เจอนี่ต้องแสดงว่าคิวไม่ตรงกัน
แสดงว่าพี่ไม่ตรงกัน
คิวไม่ว่าง
อืม
เป็นไปได้
เอาเป็นว่าฝากเทปวันเสาร์นี้
เฮ้ยเอาละ
เอาละเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ฝากคลิปเปิดกระเป๋าติวเตอร์ยิมวันเสาร์นี้ด้วยนะครับ
อะไรที่พีคที่สุด
เออ
คือของที่คุณจะได้เห็นในกระเป๋านี้คือของจริง
ก็ของจริงก็จริง
ก็จริงสิ
แต่ว่าคุณจะไม่เคยเห็นเนี่ยว่าเราใช้อะไรกันบ้างในชีวิตประจำวัน
ใช
หรอ่หนูไม่เคยให้ใครเห็นเลยหรอว่าหนูใช้
จริง นี่คือความลับสุดๆเลยต้องมาออกในพี่โซเนี่ย
พี่โซ
พี่โซ
เก็บกระเป๋าใบนี้ไว้2 ปีกว่าเราได้เจอกันถูกไหม
จริงโอ้โหบอกว่าจะชวนมาตั้ง2 ปีก่อน
เออ
เพิ่งได้มาเนี่ย
เขาฝังใจนะ
มันหลอฝังใจหรอ
จริง ฝังใจแต่พี่เฮียแล้วตอนนั้น
พี่ส้มมาแหละ
อ่
พี่ส้ม
ไม่จริงไม่จริง
า
มันผิดที่พี่ส้มค่
เลย ไม่จริง
จริง
ะ
เลย
เสาร์นี้นะครับผมบอกได้เลยสนุกแล้วก็ยาวมากๆเพราะเราเนี่ยมีของเยอะแยะมากมายในกระเป๋าทั้งสองคน
ยาวมาก
ซึ่ง เรียกได้เลยว่า
ว่า
ถ้าเกิดพลาดคือพลาดเลย
ก็คือพลาดก็ไม่ได้ดูไงถูกต้องแล้ว
ใช่
ๆโอเค
มีอย่างอื่นอีกไหมถ้าพลาดแล้วต้องยังไง
เสียใจ ถ้าพลาดแล้วต้องสามารถดูย้อนหลังที่
พลาดย้อนหลังอีกแล้ว
ย้อนหลังแล้ว ผมบอกว่าสนุกได้เลยสนุกแน่นอน
พลาดอีกแล้ว
อ่า
ความลับที่ทุกคนไม่เคยรู้รู้ในนี้เลย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
yeah
ที่ถ่ายไป1 ชั่วโมงตัดเหลือ15 นาที
ผมเพราะ2 ชั่วโมง
ใช่เหลือ15 นาที
คือไม่ได้ไม่ได้
สอง EP บอกสอง EP
จะบอกตัดต่อให้หน่อยบอกว่าช่วยทำให้เป็น2 EP ได้ไหม
สอง EP ครับ
เธอทำหน้าเศร้าที่สุดเพราะว่าตัดต่อเขาจะ
พี่
เพราะมันสนุกมากเลยเทปนี้สนุกมากเลย
ไม่เข้าใจว่าแบบ เฮ้ยเราทำไมต้องทำยาวขนาดนี้
พี่จอจอครับสงสารไอ้อ้วนกับไอ้เจ้อหน่อยเพราะว่า
ใครนะใครนะ
เจ้าพนมมือด้วยเจ้าพนมมือขอ
ไอ้อ้วงกับไอ้เจ้อเหรอ
ไอ้อ้วนกับไอ้เจ้อเพราะว่าคือชาวโลกอยากเห็นความรักของไอ้อ้วนกับไอ้เจ้อเพราะไม่มี
โอ้ย เฮ้ยความลับเหรอหรือความรัก
ความลับ ความลับ
ฮะ
ความลับความลับความลับ
ความลับ
ความลับ
เออ
ว่ากระเป๋าเรามีใครมีอะไรบ้างเพราะเรายังไม่เคยเปิดที่ไหนเลยแล้วก็วันนี้เราพูดความลับไปเยอะมากเลย
เออ หอย
ไม่อยากให้
เลยต้อง ฝากคนตัดเจาะด้วยนะ
ฝาก 2 พันนะ
ไม่ 2,000นะ
สอง สาธุ
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ